ค่ะและอย่างที่เกริ่นไว้ช่วงที่แล้วตอนนี้นะคะน้องคีกับคุณแม่พร้อมทั้งคุณน้าด้วยนะคะก็มาอยู่กับเราในรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะทีละท่านเลยน้องคีค่ะสวัสดีค่ะน้องอังกูลธนพานุวงศ์นะคะแล้วก็ขอแนะนำคุณแม่ของน้องคีด้วยนะคะคุณวิมลทาจันทราคุณแม่อีทคุณแม่สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็คุณน้าด้วยคุณน้าแอ๋วนะคะอิสราวดียะอินนะคะก็ขอต้อนรับสู่รายการผู้หญิงถึงผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็นที่ฮือฮาเลยนะคะว่ามีเด็กชายคนหนึ่งอายุ สิบสี่ ปีเท่านั้นเองปั่นจักรยานจากจังหวัดชุมพรระยะทางกว่า หกร้อย กิโลเมตรเข้ามากรุงเทพเพื่อลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่โรงพยาบาลสิริราชหลายๆคนสงสัยว่าโอ้ทำไมเด็กชายคนนี้เขาถึงมีความมุ่งมั่นในหัวใจขนาดนี้ทำไมคะน้องน้องคีทำไมถึงมีความมุ่งมั่นขนาดนี้แล้วทำไมถึงรักในหลวงขนาดนี้
ครับก็ต้องบอกว่าการที่เรามีแผ่นดินอยู่หรือว่า สามารถ มีประเทศอยู่ ก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะในหลวงทั้งหมดครับ ที่ผมนักรักในหลวงและเทิดทูนเพราะขนาดนี้ เพราะคุณพ่อคุณแม่บอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำมาทั้งหมดเนี่ยล้วนเพื่อคนไทยทั้งหมดครับ ท่านไม่ได้หวังเพื่อส่วนตัวเองเลย
อืม ค่ะ
แต่ด้วยคนไทยทั้งประเทศครับ
ค่ะคุณแม่มีวิธีสอนลูกชายยังไงทำไมถึงสอนได้ได้ดีขนาดนี้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยพูดถึงน้องคีนะทุกคนต่างชื่นชมนะคะว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ซึ่งเป็นตัวอย่างนะคะในเรื่องของความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ในเรื่องของความจงรักภักดีต่อในหลวงด้วยค่ะ
ค่ะ คือตอนเด็กนะคะ เป็นคำถามที่คุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนถามใช่ไหมคะถามลูกว่าโตขึ้นจะเป็นอะไร
ค่ะ อืม
คือคำตอบที่เขาตอบตั้งแต่เด็กคือเขาก็บอกว่าเขาอยากจะเป็นทหารของพระราชา
อ๋อ
ค่ะ คือเป็นคำพูดเป็นคำตอบที่เขา ช่วงที่เขาฝึกพูดก็ประมาณสามสี่ขวบอะค่ะ
ค่ะ
นะ แล้วทีนี้คือทหารของพระราชา
อันนี้เป็นคำตอบที่ตอบมาตั้งแต่สามสี่ขวบโอ้โห
ค่ะ ตั้งแต่สามสี่ขวบ
อยากเป็นทหารของพระราชา
อยากเป็นทหารของพระราชา คุณแม่ก็ว่าเอออาจจะเป็นเพราะว่าเด็กเขา
อืม
คิด ไม่มีอะไรจะตอบ แต่คือคำถามทุกคำที่ที่คนรู้จัก
ค่ะ
เรานะคะเขาก็ถามเออโตขึ้นจะเป็นอะไรน้องคีเขาก็บอกจะเป็นทหารของพระราชาครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วน้องคีได้ไอเดียนี้ได้ความคิดนี้มาจากไหน
ก็
คือตอนเด็กๆก็เห็นรูปภาพเนี่ยของท่านอยู่ทุกที่เลย
ค่ะ
ก็พอไปถามแม่แม่ก็เล่ามาว่าเออท่านทำอยากทำอะไรบ้าง
อืม
ช่วยอะไรเราบ้าง
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าตอนนี้มีคนมาถามอีกวินาทีนี้สมมติว่าพี่นาถามว่าน้องคีโตขึ้นเรียนจบอยากเป็นอะไรคำตอบจะตอบเหมือนเดิมไหม
คำตอบตอนนี้ผมก็โตขึ้นแล้วครับอาจจะไม่เหมือนเดิมหรอกแต่ว่าผมเห็นว่าการที่จะช่วยแบ่งเบาภาระท่านเนี่ยมันทำได้หลายวิธี ไม่ใช่แค่ว่าผมจะต้องไปเป็นทหารรับใช้ท่าน แต่ว่าผมต้องเป็นคนดี
อืม
เพื่อท่าน
ค่ะโอ้สุดยอดเลย
ครับ
กลับไปถึงปีที่แล้วนะคะ ตอนที่น้องคีปั่นจักรยานหกร้อยกว่ากิโลขอโทษนะคะ
ค่ะ
ขับรถนี่ยังใช้เวลานานเลย
ขับรถยังเหนื่อยเลยอ่ะขับรถยังใหญ่
นะ นะน้องคีปั่นจักรยานกับรุ่นพี่รุ่นเอ่อลูกพี่รุ่นน้อง
ครับผม
นะคะ ที่อยู่ข้างบ้านกันเป็นญาติกันนั่นแหละ
ครับ
นะคะหกร้อยกว่ากิโลเมตรนะคะ จากชุมพรมาถึงกรุงเทพโรงพยาบาลศิริราช ใช้เวลานานกี่วันคะ
เก้าวันครับ
เก้าวัน โอ้โห แล้วมีการเตรียมการยังไง ได้ยินว่าจริงๆแล้วเตรียมการเป็นปีเลยนะคะแล้วเงินทุนนี่ได้มาจากไหน
ใช่ครับ
ได้ยินข่าวว่าโอ้โหลงลงทุนลุกขึ้นขายข้าวต้มเลย เพื่อเก็บเงินซื้อจักรยาน
ครับ
ยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็พอผมมีความคิดที่จะปั่นจักรยานเนี่ย ก็มันตั้งแต่ตั้งแต่มสองความคิดหนึ่งปี
ค่ะ
ผมก็เริ่มที่จะเริ่มหาเงินด้วยตัวเอง เพราะผมไม่อยากที่จะรบกวนพ่อแม่จนเกินไป
อืม ค่ะ
ครับ อยากที่จะซื้อจักรยานด้วยตนเอง เพราะมันเป็นของเรา
อ่า
เราพยายามมาด้วยตนเอง
ค่ะ
ครับ
ลุกขึ้นขายข้าวต้ม
ใช่ครับ
ขายตอนเวลาไหนที่ไหนคะ
ตีสี่ครับ ก็ตีสี่ก็ลุกขึ้นมาทำแล้วก็เอาออกไปขายที่ตลาดก่อนไปโรงเรียนทุกวัน
ค่ะ เป็นเด็กผู้ชาย อายุสิบสี่ทำไมถึงทำข้าวต้มเป็นล่ะข้าวต้มทรงเครื่องเนี่ยเหรอคะ
อันนี้ครับผม อันนี้ต้องขอบคุณแม่มาก <laughs> เพราะแม่เป็นคนให้สูตร
อ๋อ อ๋อขอสูตรคุณแม่
ใช่ครับ
อ๋อแล้วทำไมเป็นเด็กผู้ชายทำไมถึงไม่ไม่ทำอย่างอื่นล่ะทำไมแบบลุกขึ้นมาทำข้าวต้มขายอย่างเงี้ยค่ะ
คือพ่อผมความจริงพ่อผมนี่เป็นไอดอลของผมเลยครับเพราะพ่อท่านแบบทำเป็นทุกอย่างเลย
อืม
ไม่ว่าจะเกษตร
ค่ะ
หรือว่า คิดเลขหรือว่าท่านเก่งมาก
ค่ะ
ผมคิดว่าเออเราเป็นผู้ชายทั้งทีเนี่ย เราต้องทำเป็นทุกอย่าง
อ่าคุณพ่อคุณแม่สอนดีมาก จริงๆแล้ววันนี้คุณพ่ออยากมาด้วย แต่ติดธุระนะก็เลยส่งคุณน้ากับคุณแม่
ต้องขอโทษ
ต้องขอโทษ
มา
ต้องขอโทษผ่านทางรายการ
น้องมากเลย
เพราะตอนแรกตั้งใจว่าจะมาแต่ว่าติดธุระด่วนจริงๆ
ค่ะ
เตรียมตัวแล้วอะค่ะว่าจะเดินทางมา
ค่ะ อ่า ค่ะ
ค่ะ
คุณน้าก็เหมือนกันพูดถึงคุณน้าเนี่ยนะคะเป็นแบบผู้ร่วมวางแผนในการปั่นปั่นจักรยานเข้ากรุงเทพของน้องคีเลยทีเดียว ตอนที่น้องคีได้ไอเดียว่าจะปั่นจักรยานเข้ากรุงเทพเพื่อลงนามถวายพระพรในหลวงเนี่ยพอไปขออนุญาตคุณน้ากับคุณแม่เนี่ยไม่ตกใจกันเหรอคะ
ตกใจ
เอออายุสิบสี่จะจะไหวเหรอ
ต้อง ต้องต้องตกใจมากเพราะว่า
ต้องต้องตกใจค่ะเพราะว่า
ค่ะ
คือมันมันแยกเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนแรกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีใจ
ค่ะ อ่า
ภาคภูมิใจเนาะเพราะว่าเขาคิดได้แล้วก็เอ่ออายุแค่นี้
ค่ะ ค่ะ
คิดและทำแล้วก็มีความตั้งใจ เอ่อจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะอืม
ค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งคือหนักใจมากๆ
เออ
หนักใจมากเลยค่ะ
เพราะว่าระยะทางไกล
จะจะไหวหรือ
เพราะว่าลูกคนเดียว
เหมือนที่บอก
เออลูกคนเดียวด้วยนั่น
ด้วย
เดินทางไกลปั่น
ดิคะ เออ
ลูกชายคนเดียวด้วย
จักรยานแล้วก็บนทางหลวงที่อันตรายอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าระยะทาง
แล้วคุณพ่อเขาให้อะไรนะฉายาถนนบ้านเราว่าอะไรนะ
เมืองมรณะของนักปั่น อันนี้คือตั้ง
เมืองมรณะของนักปั่น
คืออาจจะดูดูเยอะนะ
เออ
แต่ว่าหมายถึงว่าคือ
ค่ะ
ค่ะ
ความความเสี่ยง
ความเสี่ยง
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะ
อะค่ะ
แล้วด้วยความเป็นเด็กอะค่ะ
ค่ะ
ขนาดเราขับรถยนต์คันเล็กๆอะค่ะคุณหน้าแบบเวลารถพ่วงเขาผ่านทีอะเหมือนกับจะ
เจอรถใหญ่ๆก็ก็น่า
ค่ะ
ดูดเราเข้าไปข้างใน
กลัว
ค่ะ
เลย
แล้วแล้วลังเลใจหนักใจอยู่นานไหมกว่าจะตอบตกลงอนุญาตให้น้องคีทำได้
คือถ้าเรื่องตัดสินใจนะคะ จะเป็นส่วนของคุณพ่อเลย
ค่ะ
ที่ฟันธงเลยบอกว่า
เออ
โอเคได้เพราะว่าเขาให้เหตุผลกับพวกเราอะค่ะ คือคุณแม่กับคุณน้าเนี่ยค่อนข้างเครียด
ค่ะ
<laughs> ก็ไม่ค่อย คือพูดง่ายๆว่าอยากสนับสนุน
อ่า
แต่กังวล
อืม
คุณพ่อบอกว่า เขาเกิดลูกเกิดมาเป็นลูกผู้ชายนะคะ
อืม
ก็ต้องให้โอกาสเขาคิดและทำการด้วยตัวเองนะเออแล้วก็คิด
เออ ค่ะ อ่า
คิดวางแผนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ลงมือปฏิบัติอะค่ะ
ค่ะ
ก็
แต่พอตัดสินใจที่จะอนุญาตแล้วครอบครัวนี้น่ารักมากคุณผู้ชมค่ะร่วมมือกันช่วยเหลือน้องคีถึงขนาดวางแผนเรื่องของเส้นทางด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วไปได้ข้อมูลมาจากไหนอะคะ
ก็ซื้อแผนที่ทางหลวง
กลางเลยค่ะ
ซื้อแผนที่เลย
ค่ะ
กลาง
กลางเลยค่ะแล้วแล้วยังไงคะ
แล้วก็ดูว่า
เพราะว่า
ดูว่าเขาปั่นวันหนึ่งคือตอนแรกเขาไม่ได้เป็นคนที่ปั่นจักรยานเป็นประจำ
ไม่เคยปั่นเลยค่ะไม่เคย
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่า
คือก็จักรยานธรรมดา
เขาจะปั่นไหววันละกี่กิโลอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเริ่มดูว่าเออโอเควันหนึ่งได้สักเจ็ดสิบแปดสิบโลนะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พักตรงไหนที่ใกล้ที่สุด
อ่า
ช่วยวางแผน
อืม ใช
คือ
วางแผนกัน่แบบนี้เลย
อันดับแรกคือ วัดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วัด
คือตั้งใจว่าคือเป็นวัดเป็นจุดที่ปลอดภัย
คิดว่าวัด
จุดพักอะไร
ที่สุด
อ่า
แบบ
ใช่
จุดพัก
นี้
จุดวัด
อ๋อก็คือแบบว่าปั่นไปตอนกลางวันปั่นไปตอนคืนนอนวัดยังไงวัดก็เป็นที่พึ่งให้คนไทยได้อยู่แล้ว
ค่ะ นั้นวัด แล้วก็ ขออนุญาตนะคะ
ใช่
ค่ะ
โซ่ค่ะโซ่เส้นใหญ่ๆเท่าแขนเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ห่วงจักรยานกลัวว่าตื่นขึ้นมาหรือจักรยานหาย
ค่ะ
จะไปต่อยังไงล่ะทีนี้
ทั้งขนทั้งเต็นท์
หน้าหาย
ก็โล
ทั้งโซ่
คือล่ามสองคันเข้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือให้
ข้าวของทุกอย่างขนหมดเลย
อ๋อแล้วก็แพ็ค
เออ
คล้อง
ใส่ตรงจักรยานเลยเหรอคะ
ค่ะ
เฉพาะโซ่เจ็ดกิโลค่ะ
แต่พอ
โอ้โห
ห่วงกลัวจักรยานหายห่วงลูกชาย
อ่ะแล้วสรุปสรุปเรานอนไหนบ้างอะคะแต่ละวันไม่ซ้ำกันงี้
ก็คือ
ส่วนใหญ่เป็นวัดเหรอคะ
ทางตอนแรกวันแรกคือนอนที่วัดครับ
ค่ะ
อ๋อ
แต่พอมา ข้อได้ความอนุเคราะห์จาก พี่ตำรวจทางหลวงครับ
อื
เขาก็มาอนุเคราะห์ให้ที่พัก
ม
เขาเห็นคน
อ๋
ใช่ครับ
สงสาร
อ
คือตอนแรกเนี่ยกะนอนวัด
เห็นเด็ก
การนอน
ครับ
ตามรายทางตามที่วางแผนมาแต่พอคุณตำรวจทางหลวงทราบเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็เลยให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือตลอดเส้นทางเลยยัง
วัด
ใช่ครับ
ไงช่วยเล่าหน่อยได้ไหมคะน้องคี
ก็พอ หลังจากที่ปั่นจนถึงใกล้ถึงชุมพรแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็พอตอนนั้นผมก็เริ่ม ก็เริ่มพอถึงที่พักปั๊บ ก็เริ่มมีตำรวจทางหลวงเข้ามาเขาบอกเออจะปั่นจักรยานไปผมก็ตอบว่าปั่นจักรยานไปกรุงเทพครับ
อืม ค่ะ
อ๋อเขาก็ รู้สึกเอ็นดู
อ่าพอรู้เรื่องราวแผนการของเราเนาะ
เราสองคนใช่เพราะเห็นว่ามันอันตรายด้วยใช่ก็อยากที่จะ
อ่า
ช่วยเหลืออนุเคราะห์ในเรื่องที่พัก
ค่ะ
ครับผม
เลยได้พักที่ไหนคะ
ที่ป้อมตำรวจทางหลวงแต่ละเส้นทางเลยครับ
อ๋อโห
แต่ละทางตามทางเลยครับ
ฟังดูเหมือนเส้นใหญ่มาก
เป็นจุดๆเลยเป็นจุดเลยค่ะ
สุด
เป็นจุดเลยค่ะ
ครับ
อืมพักป้อมตำรวจตลอดทาง
ครับผม
ค่ะแล้วเราได้ยินว่ามีการบางทีมีรถนำด้วยเพื่อความปลอดภัยของเรายังไงคะเล่านิดนึง
ใช่ครับ ก็ พอ พอพักป้อมก็ตอนนั้นเรื่องก็เริ่มออกไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มมีรถมาจากมูลนิธิปอเต็กตึงหลายจากหลายที่เลยครับเขามาช่วยนำ
อ่า อ๋อ
กลัวเราจะเป็นอะไรไป
อ๋อ
ครับ
น่ารักเนาะ
ทุกคนช่วยเหลือ
น่ารักมาก
เนาะ
ครับผม
ค่ะ
เขาเห็นความมุ่งมั่นของเราก็เลยอยากจะมาสนับสนุน
ได้รับความช่วยเหลือตลอดเส้นทาง
ครับ
ใช่
ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเวลาปั่นเนี่ยอย่างที่พี่น่าบอกไปแล้วไม่ได้ปั่นคนเดียว
ครับ
ยังมีลูกพี่ลูกน้องมีพี่ชายอีกท่านหนึ่งมาปั่นร่วมกันด้วยทำไมเขาถึงมาปั่นกับเราได้ชื่อพี่อะไรคะ
ครับผม ใช่ ชื่อพี่เป้ครับ
พี่เป้
ครับผม
ทำไมพี่เป้ถึงมาปั่นกับน้องคีได้
คือตอนที่ผมชวนเนี่ยพี่เป้เขาก็มีความคิดแนวเดียวกันกับผมอยู่แล้ว
อ่า
ว่าเขาเออยังยังไงก็ยังไงยังไงก็ด้วยกันเลย
ค่ะ
ค่ะ
อยากที่จะแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงด้วยกัน
อ่าก็เลยมาร่วมอุดมการณ์นี้ด้วยกัน
ครับ ใช่ครับ
คุณแม่กับคุณน้าพอได้ยินว่าพี่เป้จะมาร่วมปั่นกับน้องคีนี่โล่งใจเลยไหมคะ
ก็เบาใจขึ้นนิดนึง
เบาใจขึ้นค่ะ
นิดนึง
มีเพื่อน
เบาใจขึ้นนิดนึง แต่
ค่ะ
เพราะว่า
ว่าเพื่อนก็เพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันไม่ได้ปกป้องอะไรกันได้
ค่ะ
อ้าว
ก็เลย
เออ
ก็ยังกังวล
นี่ค่ะ
ก็ยังกังวลอยู่ดีค่ะ
อยู่ดี
ค่ะ
แต่ว่าก็ก็รู้สึกว่าเขามีเพื่อนแล้วก็เขาก็จะค่อนข้างคลายใจขึ้นมาแล้วก็มีพี่ๆทางหลวงช่วยด้วยเราก็โอเค
ค่ะ
อืม
อุ่นใจเพราะว่าเราไม่ได้ตาม
ค่ะ
ตลอดทั้งเส้นทาง
ทิ้งตั้งแต่ถึงท่าแซะเลยค่ะพอท่าแซะก็คือทิ้งเลยคุณแม่ก็ต้องกลับไปทำ
ค่ะ อ๋อ
ทำงาน
ค้าขายทำงานเหมือนเดิมค่ะ
อ่า ที่คุณแม่บอกทิ้งนี่เพราะว่าในช่วงแรกคุณแม่ตามมาด้วย
ก็ตามแค่
ตามไปถึงแค่ชุมพร
วันเดียวค่ะ
ตามวันเดียว
จะไม่สุดเขตชุมพรเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่นาถึงแค่อำเภอท่าแซะอะค่ะ
ค่ะคุณแม่ตามยังไงคะ
ขับรถตาม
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 แต่คุณแม่ก็มีภารกิจคุณแม่ก็ต้องปล่อยไป
ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่แบบเออต้องปล่อยนี่รู้สึกยังไงบ้างอะ
ไม่แต่
คืนนั้นนอนไม่หลับเลยค่ะ
นอนไม่หลับแล้วห่วงเนาะ
ค่ะนอนไม่หลับเลยคือพรุ่งนี้เช้าคือเราต้องออกตั้งแต่เช้าอะค่ะ ออกช่วงเช้าแล้วก็ คือทำเป็นหูหนวกตาบอดไปเลยอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะอ๋อไม่ตามข่าวเหรอคะเพราะว่าหลังจากนั้นข่าวก็เสนอเป็นระยะระยะนอกถึงไหนแล้ว
คุณแม่ต้องทำใจอย่างแรง
ใช่
ถึงไหนแล้วคุณแม่ก็ตามจากตรงนั้นใช่ไหมคะ
ก็ต้อง ขอบพระคุณพี่พี่ช่องสามอะค่ะ
ค่ะอ่า
ค่ะ
ที่ทำให้หัวอกของคนเป็นแม่
อ๋อ
ปลอดภัยตลอดระยะเวลาการเดินทาง
เพราะเรารู้รู้ความ
เพราะรู้ความ
ค่ะ
เคลื่อนไหว
เคลื่อนไหวจากช่องสาม
เพราะว่าก็จะมีข่าวดังนั้นตลอด
ค่ะจะมีข่าวตรงนั้น
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
สงสัยแล้วน้องขี่แบบตอนตอนขี่ไปมันไม่เหนื่อยเหรอคือบางที
เออมัน
เออ
นึกออกปะ
มันนึกถึงอะไรอ่ะ
คือเราเรานึกยังไงตอนเราขี่เออพอเมื่อยมากหรือว่ามีท้อไหมไม่ไหวแล้วขอหยุดหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เมื่อยอ่ะ อืมเราต้องนึกถึงอะไรสักอย่าง
ก็ถามว่ามีท้อไหมมันก็มีครับแต่ละเส้นทางเพราะเราเออที่ควรที่ใต้ใต้เนี่ยมันก็
ค่ะ
ที่ควรขออนุญาตนะคะพี่ๆเขาจะ
สูงมาก
ควรภาษาใต้
รู้ไม่มีควร
ควร
ควร
เนิน
ควรขึ้นเนินครับเนินขึ้นใช่เออ
เนินเนิน
เออ
มันก็สูงมากทีนี้ก็มันก็มีลมอะไรมาทำให้เราปั่นยากเข้าไปอีก
อ๋อ
มันมีแรงดึงดูดจากรถใหญ่ๆอะค่ะเหมือนเวลาเราขับรถถ้าคันเล็กๆมันก็จะวืบ
แต่ว่า ใช่ ครับ
อ่า
แต่
ครับ
มันก็จะ
ถ้าปั่นจักรยานมันก็
ดูดดูดใช่ไหม
ดูด
ยิ่งจะดูด
ใช่ค่ะมัน
ใช่
เข้าไป
จะดูดแล้วเข้าไปอะไรอย่างนี้
เกือบโดนรถพ่วงดูด
ค่ะ
แล้วแล้วมีแบบว่าเฉียดอุบัติเหตุหรือมีเหตุการณ์อะไรอย่างงี้บ้างไหมอ่ะ
อ๋อไม่มีครับก็ ก็มีนิดหน่อยก็พี่แกไปขี่ชนถังขยะ
นะ
พี่เป้ปั่น
ไปนิดหน่อยเท่านั้นใช่ไหมคะ
พี่เป้ปั่นชนถังขยะ
ครับ
เออแล้ว
แหม
มันผิดพลาดนิดหน่อย
สงสัยตอน
ดีนะที่ชนถังขยะ
ครับ
เออสงสัยตอนขึ้นควรอะ <laughs> ควรคือปกติอะคนที่แบบเหมือนขี่จักรยานเขาจะมีการเปลี่ยนเกียร์เพื่อที่จะแบบขึ้นควรอะไรเงี้ยคือเราตอนนั้นเพิ่งจะแบบหันมาขี่
เออ
ใช่ครับ
จักรยานจริงๆจังๆแล้ว
ใส่เกียร์ไม่เป็น
ไม่เป็นค่ะ
เออแล้วทำยังไงอะคะตอนนั้น
ไม่เป็น
คือก็ตอนนั้นก็ลองผิดลองถูกหลายครั้งครับ ก็เริ่มใส่ใส่แบบว่าลองลองทำดูเออว่าอันนี้มันใช่ อันนี้ไม่ใช่ ก็ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆจนวันที่สองก็เริ่มเป็นครับ
ค่ะ
อื
อืมเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ม
ใช่ครับ
ก็คือใส่สุด
ค่ะ
เก่งจังเลยอะ
แรงอ่ะ วันแรกคือใส่สุดแรงอ่ะแบบสุดแรงถีบอ่ะ
ลงเห็นแล้ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะเออแล้วเราคิดอะไรอ่ะระหว่างทางที่เราปั่นไปอ่ะเพราะมันแบบ
ครับ
เออ
นึกออกไหมว่าทั้งแดดก็ร้อนแล้วก็ปั่นมันคงไม่ได้แบบปั่นแล้วก็คุยกันเดี๋ยวไปแวะกินอะไรกัน
ไม่ชิลแน่ๆอะ
ใช
มันคงไม่ชิลห่รอก
ครับ
ในในใจเราในสมองเราตอนนั้นนะคือคิดอะไรอยู่ในระยะเวลาเก้าวัน
เออ
คือความคิดตอนนั้นคือเราเราจุดประสงค์คือเรามาเพื่อถวายพระพรในหลวง
อืม
ทีนี้ตอนแรกที่ผมปั่นเนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามาหรอกครับ แต่พอมีคนรู้เรื่องมากขึ้นเนี่ย
อืม
มันทำให้ผมรู้ว่าผมไม่ควรถอย
อ๋อ
ทำแล้วทำเมื่อลงมือทำแล้วก็ต้องทำให้ถึงที่สุดครับ
อ๋อ ค่ะแล้วก่อนออกเดินทางเนี่ยเคยมีความคิดอยู่ในหัวใจบ้างไหมว่าอาจจะทำไม่สำเร็จ
ครับผม
เออ
เออมีบ้างไหมคะ
มีไหม
ก็ไม่เคยมีเลยครับ
อ๋อ
ไม่
คือแบบมุ่งมั่นเลยว่าต้องทำให้สำเร็จให้ได้
ค่ะ
ต่อให้มันลำบากแค่ไหนก็เถอะ
ก็ต้องทำให้ได้
ครับ เพราะในหลวงท่านเนี่ยขนาดอยู่ในป่าที่บนดอย อย่างที่ลุงเขาว่าท่านก็สามารถฟันฝ่าเข้าไปได้ครับ
อืมแล้วหลายๆคนเนี่ยฝากพี่แม่มาถามนะปั่นจักรยานหกร้อยกิโลนี่มันยิ่งกว่ามืออาชีพเลยนะคะต้องแบบมีการฟิตร่างกายซ้อมปั่นก่อนที่จะออกเดินทางจริงไหมอ่ะ
ครับ ก็ผมนี่เป็นคนชอบเล่นกีฬาอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็มี มามาตรฐานทางร่างกายอยู่
อ่ามีมาตรเออเขาก็ดูแข็งแรง
ครับใช่
เขาก็มีมาตรฐานทางร่างกายนะ
อ่าค่ะ นะ
เออศัพท์ใหม่มาตรฐานทางร่างกายโอเค
อ่า โอเค
ครับ
นะหลังจากเก้าวันผ่านไปในที่สุดเราก็ถึงโรงพยาบาลศิริราช
ครับผม
ตอนที่เข้ามาถึงกรุงเทพแล้วเนี่ยนะคะตอนที่แบบว่าเห็นหลังคาโรงพยาบาลอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึก ตื่นเต้นแล้วแบบ โอ้โห มาถึงแล้ว
มาถึงแล้วเนาะดีใจไหมคะ
ดีใจมากครับ
ค่ะ
ที่จะได้ ในที่จะได้มาอยู่ในใต้ที่ในหลวงท่านทรงประทับอยู่
อ่า
ครับ มันปลาบปลื้ม
แล้ว ปลาบปลื้มใช่ไหมแล้วตอนที่ได้ลงจากจักรยานจอดแล้วนะหน้าโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยเดินเข้าไปลงชื่อถวายพระพรรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ครับ ครับ ตอนนั้นผมรู้สึกว่า ผมได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จด้วยแล้วในที่ผมคิดขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ตลอดตั้งแต่มสอง มันได้สำเร็จแล้ว
อ่า ตั้งแต่มสองถึงมสามนี่สำเร็จแล้ววันนี้
ครับ ครับผม
นะคะที่ปั่นมาทั้งหมดหกร้อยกว่ากิโลเนี่ยเพื่อ ช่วงวินาทีนี้เลยที่เราจะได้ลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
น้องคีเขียนว่าอะไร
ผมเขียนว่าผมก็เขียนชื่อของผม
ค่ะ
แล้วก็เขียนว่า ผมจะเป็นคนดีครับ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
อ๋อ
น้ำตาจะไหล
หกร้อยกว่ากิโลเพื่อวินาทีนี้เลย นะคะ แล้วพี่น่าได้ยินว่า หลังจากโครงการนี้เนี่ยยังมีโครงการอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องของจักรยานที่น้องคีอยากจะทำเพื่อช่วยเหลือสังคมอีกช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหม
ครับ ก็ผมให้ชื่อโครงการนี้ว่าโครงการปั่นจักรยานกตัญญูรักพ่อแม่รักฟ้ารักน้ำรักแผ่นดินแล้วกันนะฮะ
อันนี้อันนี้โครงการใหม่นะ
ครับ
พูดชื่อโครงการใหม่ได้ไหมคะยาวนะแต่เพราะมาก
ครับ
อีกครั้งหนึ่ง
ก็ปั่นจักรยานกตัญญูรักพ่อแม่รักฟ้ารักน้ำรักแผ่นดินครับ
อ่าเป็นยังไงคะ
ก็มันเนื่องมาจากวันเด็กแห่งชาติที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ผมได้ไปยื่นโครงการเสนอนายกรัฐมนตรีหรือท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
อืม ค่ะ
ครับ ก็เพื่อที่จะขอความอนุเคราะห์จากท่านในเรื่องการติดต่อสถานที่หรือว่าโรงเรียน
ค่ะ
ครับ
อืม
ทีนี้กิจกรรมก็คือจะปั่นทุกจังหวัดทั่วประเทศเลย
ค่ะ อ่า
<laughs> ก็ในระหว่างทางที่ปั่นเนี่ยก็จะมีแวะตามโรงเรียนหรือว่า โครงการพระราชดำริตามจังหวัดต่างๆ ก็เป็นกิจกรรมในระหว่างปั่นครับ
อ่า
แล้วก็มีต้นไม้ต้นไม้ที่ในหลวงพระราชทานมาเนี่ยจะไปปลูกเพื่อที่จะเป็นศูนย์รวมใจของทุกคนครับ
อืม โอ้โหเป็นโครงการที่ดีมากเลย
ยอดอ่ะ
อ่ะตอนเด็กๆเราทำอะไรอยู่
อายุสิบห้า
ตอนนี้สิบห้าตอนนั้นสิบห้าภูมิทำอะไรอะคะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะไม่เป็นน้ำแบบว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ เนาะ
เก่งมาก
คุณพ่อคุณแม่แบบสุดยอดมาก
โอ้ สุดยอดมากๆคุณแม่ค่ะขออีกสักครั้งหนึ่งคุณแม่มีวิธีปลูกฝังลูกชายยังไง
คือ อันนี้คือคุณแม่ก็เป็นผู้นำนะคะเป็นคนตามคือถ้าจะยกให้หัวคือหัวหน้าครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
คือคุณพ่อเขาคือครอบครัวเราจะปลูกฝังในเรื่อง น้อมนำสามสิบสามสิบแปด <coughs> ไอประการมาคือเป็นหลักธรรมมงคลสามสิบแปดประการ
มงคล สามสิบแปดประการ ใน
อ๋อ
ค่ะหลักธรรมในการดำเนินชีวิตของแต่ละวัน
การดำเนินชีวิตคือเราจะ
ค่ะ
คือน้องเขาจะโตมากับวัดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีหลวงปู่หลวงตา
หลวงตา
แล้วก็อยู่กับอยู่กับธรรมะตลอด
หลวงลุงที่อยู่กับ คืออยู่กับธรรมะตลอดนะคะ
อ๋อ ค่ะ
คุณแม่ก็
ก็ปลูกฝังสิ่งเหล่านี้มา
ก็ปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ คือจะแสดงให้เขาเห็นว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ได้มันมาง่ายๆค่ะ
อืม
ทีนี้คุณพ่อเขาก็จะ หาผู้รู้ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ว่าให้ความเคารพนับถือเนี่ย
ค่ะ
คือทำให้เขาเห็น
ค่ะ
คือแล้วทางครอบครัวเนี่ยจะมีจะค่อนข้างที่จะไม่เหมือนคนอื่นนะคะเพราะว่าเราจะมีเราจะมีกฎเลยอย่างปกติเนี่ยถ้าอย่าง
ค่ะ
จะมี
ประเทศเนี่ยก็มีรัฐธรรมนูญ
ธรรมนูญครอบครัว
ค่ะ
ของเรามีธรรมนูญครอบครัวด้วย
อ๋อ
ก็คือเป็นกฎของบ้านนะคะว่า
ค่ะ
คุณการดำรงชีวิตของคุณ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยคุณควรมีอะไรบ้างก็ยกตัวอย่างเช่นอย่างอย่างแรกเลยก็คือรักเคารพตนเองแล้วก็ผู้อื่นนะที่สองกตัญญูกตเวที
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะสาม
อืม
ธรรมจริยธรรม
ซื่อสัตย์สี่มีสัจจะห้ามีความรับผิดชอบ
อ๋อ
หกเสียสละ เจ็ดมีจริยธรรมมีคุณธรรม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องให้ทานเป็นนิจ
เป็นนิดค่ะ
ค่ะ
คือทำทำบุญทำทานตลอดแล้วก็ศึกษาธรรมะพระ
คือต้องทำบุญทำทานตลอด ค่ะ
ค่ะ
ธรรมะด้วย
โอ้ คุณพ่อคุณแม่คุณน้าปลูกฝังดีอย่างนี้นี่เองนะคะ ผลลัพธ์เลยออกมาดีแบบนี้ แล้วมีวิธีปลูกฝังยังไงเป็นพิเศษ น้องคีถึงรักในหลวงขนาดนี้
คือนอกจากนอกจากสิ่งที่พูดไปเมื่อกี้แล้วนะคะก็จะเป็นพื้นฐานพื้นฐานที่หล่อหลอมความเป็นเขาขึ้นมาส่วนพระราชกรณียกิจเนี่ยเราก็จะให้ข้อมูล
ค่ะ ค่ะ
เขาบวกกับให้เขาเนี่ยเข้าไปศึกษา หาความรู้อาจจะเดี๋ยวนี้ดีตรงที่ว่ามีอินเทอร์เน็ตนะคะ
มีอินเทอร์เน็ต
ก็สามารถหาข้อมูลได้หมดเพราะว่าน้องเขาถือว่าโตมาเนี่ย
เพราะว่าท่านก็
โตโตมาในยุคของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็จริงแต่ถือว่าเป็นรุ่นหลังละ
ค่ะ
อาจจะไม่ได้เห็นภาพพระราชกรณียกิจโดยตรงนะคะก็ต้องอาศัยว่าไปหา ไปศึกษาแล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้ค่ะมารวมเป็นหล่อหลอมเป็นจิตสำนึกที่แท้จริงที่เขาเกิดขึ้นมา
อ๋อ อ๋อนี่เองนะคะ
ค่ะ
น้องคีล่ะคะ ถ้าวันนี้อยากจะพูดอะไรกับในหลวงก็ได้ จะกล่าวอะไรกับท่าน
ครับ ผมก็ อยากจะพูดกับในหลวงท่านว่า ผมจะเป็นคนดี ถึงผมจะไม่เก่งแต่ผมจะเป็นคนดีให้ถึงที่สุด และจะไม่ ทำให้สังคมเสื่อมเสียประเทศชาติ จะขึ้นมา ทำประเทศชาติให้ดีให้ได้ครับ
ค่ะ โอ้โห เนาะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับแขกรับเชิญของเรานะคะ น้องคี คุณแม่อี แล้วก็น้าแอ๋วด้วย ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมาก ๆ เลย เป็นแขกรับเชิญคนแรกเลยที่แบบนั่งฟังไปแล้วรู้สึกตื้นตันแล้วน้ำตาจะไหลอยู่ตลอดเวลารู้สึกตื้นตันมาก
คุยแล้วน้ำตาจะไหลอ่ะ
ๆ เลยนะคะสำหรับช่วงหน้าค่ะอีกหนึ่งพระราชดำรินะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยแหละนะคะกับธนาคารโคกระบือนั่นเองนะคะมีประโยชน์ต่อเกษตรกรยังไงบ้างช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ